สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูแคทเทอร์พิล่าเล่นดินเหนียวแล้วก็ดินดานพร้อมกับฝนตกเลยพี่น้อง โอ้ดูน้ำฝน Cat 323 GX โอ้ พี่หลงขึ้นมาแล้วครับฟุโซ จะมีรถไถ ทำทางพี่น้องเพราะว่า ฝนลงก็จะ ฝนตกแต่ว่า เขาจะ slope ครับ slope ไว้ กันน้ำไว้อย่างดี ก็ทำงานได้ครับ เอ้าใครมาใส่ด่างกันนะ โอ้ มีปลาบ่ ว่ากันไปพี่น้อง ดู Cat 323 GX หน่อยจริงก็รีวิวเยอะรุ่นนี้ นะครับ 320 GC อยู่ฝั่งนู้นครับ ดู 1.2 คิวสำหรับเมื่อกี้เขา ว่าจะ แรงขนาดไหน ดินสวยครับ ฝนตกอย่างนี้ก็ไม่แข็งเท่าไหร่ นี่เล่นจากมุมสูงนะครับ 1.2 คิว เดี๋ยวดูฟันก่อนโอ้ฟันเริ่มจะหมดแล้ว นะครับ จัดเต็มอุ้มโอ้แกตักได้อร่อยมาก175พลังมาครับ เทอร์โบคู่ เอา <laughs> สวยมากครับคันนี้เห็นบอกว่าจะ ปล่อยดาวอยู่นะปล่อยดาวอยู่ ประมาณ 250,000 พี่น้อง 1,200 ชั่วโมงยังสดมาก Cat C 4.4 4 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบคู่ครับ ดูบันท้ายเขาสิ สี่สูบแต่ว่าเทอร์โบคู่นะครับก็เฉพาะ2เทอร์โบก็60แล้ว60แรงม้า <laughs> ถึงไหม ใช่ครับใช่นะครับ ถ้าไม่มีเทอร์โบเครื่อง 4.4 ก็จะ แค่ประมาณ100ครับนะ100นิดๆอ้าว อัดเต็มกล่องเหมือนกันน้องจะขึ้นได้ไหม นี่ครับทางชันกันนะ ประมาณ 30 35 องศาได้ครับ น่าจะเพิ่งเริ่มวิ่ง เพิ่งเริ่มวิ่งครับ ช่วงนี้พายุเข้า เห็นบอกว่าวันไปถึงวันที่ 7 23 ตันนะครับ ตีไปเลย สดทรงนี่เหมือน D2 ขุดแล้วก็แต่ง slope ไว้เลยครับ ถือว่าขุดได้สวยทีเดียว ช่วงล่างก็ โอ้ ดูใบแท็กนี่จะไม่ถึง 80 นะน้อง 79 เซนติเมตร roller 7 carrier 2แม่ฝาปิดเครื่องนี่ สูงนะครับ สูงใหญ่อยู่ สีเหลือง สีเหลืองเป็นเหลืองแคทนะครับ อ๋อ ยอมรับว่าแกอุ้มได้ทุกบุ้งกีเลยครับนะ 1.2 คิวนี่อุ้มนี่หนักประมาณ 2 ตันนะครับ 1 คิว 1 คิวก็คือ 1 ตันครึ่งนะครับนะ ประมาณนี้ครับ ตันครึ่ง ถ้า 1.2 ก็ โอ้ ถ้าชั่งก็ 2,000 กิโลกรัมแล้วครับ ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่หรือว่า Made in China นะครับ นะ โอ้ ฝนมาช่วง 3-4 วันเนี่ย ก็จะขุดยากหน่อย แต่แรงเจาะแข็งนี่น่าจะไม่ต่ำกว่า 150 นิวตันเมตรหรือว่ากิโลนิวตันนะครับ เพราะว่า โอ้ พลังม้าตั้ง 175 นะครับ 175 วัดรอบเครื่องนี่ 1,650 รอบต่อนาที ต่ำนะครับ ถือว่าต่ำ สวดทรงเอวดูหล่อครับ บึกบึน เอา ซีรีส์ 500 ไปละ อ๋อ ทักทายครับ ทักทาย <laughs> บ่ได้เจอกันโดนพี่น้องเอ้ย ระเบิดตรงนี้หน่อย เขาจะเลิกงานกี่โมงนี่ ไลฟ์สดให้ดูไหม ไลฟ์สดก็ได้นะครับ เอา มา <laughs> พลังเหลือเฟือครับ กระบอกสีดำ ครับดูทรงครับทรงก็จะเหมือน D2 นะครับ D2 ถังเชื้อเพลิงก็จะเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก ถ้าเป็นตระกูล Next Gen ก็จะ บั้นท้ายจะใหญ่จะเป็นถังเชื้อเพลิงแบบพลาสติกนะครับ แบบ PE แข็งพิเศษ สายไฮดรอลิกนี่ย่นถึง 70 เมตรนะครับ นั่นหมายความว่าแคทนี่ สายน้อยครับ สายน้อยจะเป็นท่อเหล็กเป็นส่วนใหญ่ นะ แล้วก็ ปั๊มใหญ่ ชุดแพชุดอะไรก็เล็กครับนะไม่ค่อยมีสาย เล่นต่อครับเล่นต่อ นี่จุดเด่นนะครับจุดเด่นแคทก็ เป็นรถที่ค่อนข้างจะชอบของแข็งนะครับ ดูบั้นท้าย อาจจะช่วงนี้ฝนตกนะพี่น้องพายุเข้าก็รีวิวไม่อาจจะหาคลิปดูยากนะครับนะ แต่ดีครับเป็นดินดานก็จะแข็งครับจะแข็ง รถก็จะวิ่งได้นะวิ่งได้นะครับ วิ่งขึ้นก็วิ่งไป สบายๆครับ ดึงทั้งตัวเลยครับ ตรงนี้น่าจะ เป็นดินที่ขุดได้ลึกครับขุดได้ลึก คือว่าไม่เจอดินสมอง นะครับยิ่งลึกก็ยิ่งแข็ง จะทำให้ดินนั้นดินอย่างนี้จะถมที่จะเต็มไวครับ เต็มไว เป็นรุ่นเดียวที่เอา4สูบคอมมันเร็วครับแล้วก็มาติดเทอร์โบคู่ แล้วก็รีดม้าได้เยอะครับ สำหรับรุ่นนี้ ค่าตัวไม่แน่ใจนะพี่น้อง แต่ถ้าต้องการคันนี้สอบถามได้ครับนะ 250,000เอาไปเลย <laughs> ว่ากันไปครับ เอา เดี๋ยวดูดำหน่อยโน่นครับ โอ้ ส่องไกลพี่น้อง35 องศานะ ขึ้นไปแล้ว โอ้ หนืดๆ ครับพี่หลง ฟุโซ ฟุโซสามคันเลยครับนะ มิตซูบิชิ สี่เลยน้อง แล้วก็มี 45 นะครับ ฟุโซ 4 ตระกูลมิตซูบิชินี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ร็อกกี้คัน แล้วก็ฮีโน่เมกาครับ อีกคันหนึ่ง หนืดๆ ที่ผมชอบครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ excavator and truck 0982723752 พี่น้อง ปรึกษาได้ทุกเรื่องพี่น้อง ทุกเรื่องเลยนะ ยกเว้นเรื่องเงินครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ